เป็นคนที่มีเงินกว่าไหมรวยกว่าไหม
เป็นคนโง่กว่าไงเป็นคนโง่กว่าไง
ใช่ ๆ ๆ
มันน่าจะโง่กว่านะ
เป็นคนโง่กว่า โง่กว่าแน่นอน รถรุ่นเดียวกัน
คือ
ปีเดียวกันยี่ห้อเดียวกัน คุณไปซื้อแพงกว่าเขาอ่ะ
อันนี้มันมันบ่งบอกถึงการค้าเศรษฐกิจหรือเปล่ามาต้น
บ่งบอก
ก็มันบอกถึงประเทศมันด้อยพัฒนา
อืม
เพราะว่าอยู่กัมพูชามันไม่มีฐานผลิตรถ
อืม
เออ ไม่เหมือนประเทศไทย ประเทศไทยผลิตชิ้นส่วนประกอบรถอยู่ในประเทศไทยหมด
คือ คือ คือแบรนด์
ที่บอกว่าคนมีเงินคนรวยอ่ะ
ជ្រៃ ធំ បងប្អូនជ្រៃ ធំ
ถนนนะ ถนนที่ไอ้รถอ่ะไอ้รถที่มันอวดอ่ะ
ត នេតនេយក ឡានមកត្រាំយក ដល់
อา
เนี่ย ให้ดูถ้ารถมันอวดอะ
ផុកលេ អា ស្អីគេអើយ
อา
รถที่มันอวดนะเนี่ยเนี่ย
ហ្វតហ្វតអីអត់ស្គាល់បងប្អូននេះ
เนี่ยเห็นไหม
อา
นี่ไงรถไอ้เออนี่รถที่มันอวด
មក អាឡានទំនើប ដាក់ចោល
อ๋อ
อ่ะดูสิ
តាមស្រុក តាមផុង
Ford Ranger
เออฟอร์เรนเจอร์
เหมือนหมาตกน้ำเลย
เออเออนี่นะรถรถที่มันอวดอ่ะ
อันนี้มัน มัน นอกจากรถแล้วมันบ่งบอกถึงถนนนะเนี่ย
โอ
นี่มันบ่งบอกถึงถนนนะ
้
ทำไมรถถึงอยู่ในสภาพนี้
ถนนนะ
สร้างยังไม่เสร็จว่ะเขียนเมื่อกี้ว่าสร้างยังไม่เสร็จว่ะ
ปั่นได้อีกเสร็จ
สร้างยังไม่เสร็จถ้าประเทศไทยสร้างเขาจะไม่ทำแบบนี้นะเขาไม่ทำแบบนี้
มัน อันนี้มันจะสร้างไปเรื่อย ๆ นะเพื่อน
อืมสร้างไปเรื่อยๆ
คือ
อืมกินงบประมาณไปเรื่อยๆอ่ะ
เขมร คือเขมร
อา
อืม
เดี๋ยววันนี้นะบ่จับบ่ทน
อืมอืม
เดี๋ยวบ่ยอดจะมีคลิปมาให้เจ้าเบิ่งเนาะเป็นคลิปของไอ้หนุ่มเขมรนั่นก็คือจ่าบอยนะ เดี๋ยวจะเปิดคลิปให้ดูนะ
อา อ้าว เบิ่งดู
รู้จักกันนะ Ford Ranger นะ Wildtrak
Ranger Wildtrak
แต่ว่า ระหว่างที่เจ้าของอ่ะ รถคันเนี้ย เจ้าของที่อยู่กัมพูชากับเจ้าของที่อยู่ที่ไทยนะ เจ้าของที่อยู่กัมพูชานี่รวยกว่า
อืมอืมอืม
โอ้
นะทำไมกูพูดอย่างนั้นครับបងប្អូនមើលឡានណាឡានហ្នឹងឡានដូចគ្នាទេណាជាមួយនឹង
อ้าวบอยแจ๊บเขาบอกว่า
อ๋อ
ไอ้คนที่กัมพูชาเนี่ยรวยกว่า
รวยกว่า
อืม ถ้าซื้อรถเหมือนกันเนี่ย อยู่ในกัมพูชาเนี่ยรถแบบนี้เนี่ยเขาซื้อในราคานั้นนะ ราคาหนึ่งล้านแปดแสนบาท ถ้า
แต่ซื้อซื้อที่ประเทศไทยอ่ะ
มันซื้อในประเทศไทยจะไม่ไม่เกินหนึ่งล้านหนึ่งล้าน
1,300,000
ล้านสองล้านสาม
1,300,000 ประมาณ 1,300,000
ประมาณล้านสาม
รุ่นเนี้ย
อืม
แล้วถ้าเขาบอกว่าซื้อรถแพงกว่าเนี่ย เป็นคนที่มีเงินกว่าไหมรวยกว่าไหม
เป็นคนโง่กว่าไงเป็นคนโง่กว่าไง
ใช่ ๆ ๆ
มันน่าจะโง่กว่านะ
เป็นคนโง่กว่า โง่กว่าแน่นอน รถรุ่นเดียวกัน
คือ
ปีเดียวกันยี่ห้อเดียวกัน คุณไปซื้อแพงกว่าเขาอ่ะ
อันนี้มันมันบ่งบอกถึงการค้าเศรษฐกิจหรือเปล่ามาต้น
บ่งบอก
ก็มันบอกถึงประเทศมันด้อยพัฒนา
อืม
เพราะว่าอยู่กัมพูชามันไม่มีฐานผลิตรถ
อืม
เออ ไม่เหมือนประเทศไทย ประเทศไทยผลิตชิ้นส่วนประกอบรถอยู่ในประเทศไทยหมด
คือ คือ คือแบรนด์ของญี่ปุ่นเนี่ยอะไรก็แล้วที่อยู่ในประเทศไทยเนี่ย
อืม
มันมีที่ ที่ประกอบ มัน เอาง่าย ๆ ผลิตในประเทศไทยนี่แหละ เพียงแต่ว่า
อืม
อ่า มันเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นเนาะ
อืม
คือบริษัทแม่มันอยู่ญี่ปุ่น แต่จริง ๆ แล้วมันผลิตที่ประเทศไทย คนไทยทำทั้งนั้นแหละ
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วแน่นอนเขาก็ต้องได้ราคาที่ถูกกว่าอยู่แล้ว นั่น แต่มันไม่ได้บอกหมายความว่าใคร ใคร อ่า รวยกว่าจนกว่านะถ้าคุณซื้อรุ่นเดียวกัน
รวยกว่านะ อืม
ราคาต่างกัน นั่นหมายความว่า เศรษฐกิจของประเทศคุณ หรือว่าประเทศคุณนั้นไม่ได้มีฐานผลิต ประเทศคุณนั้นจนกว่า นั่นน่ะนั่นเอง
ไม่มีน่าเชื่อถือ นักลงทุนไม่ลงลงทุน
ใช่
ก็คือถ้าพูดก็คือโง่กว่านั่นแหละหมอยอดคิดว่านะโง่กว่าอ้าว
อืม โง่กว่าโง่กว่าโง่กว่า
องค์รวมทั้งชาติเลยนะคำว่าโง่เนี่ย
เออ
อืม
คือ
คำนี้
ก็คือโง่ก็คือผู้นำอ่ะ
นะ
อ่ะยังไม่ไม่ต้องพูดหรอกก็คือทำไมถึงบอกว่างั้นอ้าวรถในราคาเดียวกันทำไมคุณไม่ทำให้มันเหมือนกันล่ะ
ใช่
ถ้าคุณฉลาดใช่ไหม
อ่า ถ้าคุณเก่งพออะ
ใช่คุณเก่งพอ แต่นี่คือซื้อมาในราคาที่ต่างกันมากนะ
อ่า อืม
เนาะห้าแสนเนี่ยซื้อรถวีโก้ได้อีกสองคัน
อือหือ
แน่นอนอยู่แล้ว คือมีอีกประเทศหนึ่งนะเพื่อนกัน ซื้อกับรถรถมือสองราคาแพงเนี่ยมีอีกนะ
อ่า
เออ
โอ้ห่างกันเยอะมากเลยนะ
แล้วแล้ว แล้วพอแล้วนะ
เออห่างกันเยอะมาก
หลังจากที่ซื้อเนี่ยบอยอดก็จะให้ดู ในการที่บอกว่าคนมีเงินคนรวยอ่ะ ถนนนะถนนที่ไอ้รถอ่ะไอ้รถที่มันอวดอ่ะ
อืมอืม
อ่า
เนี่ย ให้ดูถ้ารถมันอวดอ่ะรถที่มันอวดนะเนี่ยนะเนี่ยเห็นไหมนี่ไงรถไอ้เออนี่รถที่มันอวดอ่ะดูสิ
อ่า อ่า เนี่ย อ๋อ Ford Ranger
เออฟอร์เรนเจอร์
เหมือนหมาตกน้ำเลย
เออเออนี่นะรถรถที่มันอวดอ่ะ
อันนี้มันมันนอกจากรถแล้วมันบ่งบอกถึงถนนนะเนี่ย
อ๋อ
นี่มันบ่งบอกถึงถนนนะทำไมรถถึงอยู่ในสภาพนี้
ถนนนะ
สร้างยังไม่เสร็จว่ะเขียนเมื่อกี้ว่าสร้างยังไม่เสร็จว่ะ
ปั่นได้อีกเสร็จ
สร้างยังไม่เสร็จถ้าประเทศไทยสร้างเขาจะไม่ทำแบบนี้นะเขาไม่ทำแบบนี้
มัน อันนี้มันจะสร้างไปเรื่อยๆนะเพื่อน
อืมสร้างไปเรื่อยๆ
คือ
เออกินงบประมาณไปเรื่อยๆอ่ะ
เขมร คือเขมรในหนึ่งเลยอวดรวยเนาะอวดรวย
อ่า
อวดที่แบบว่า
จนแต่อวดรวยเปล่า
จนอวดรวย
อ่า
คือโชว์กากเนาะโชว์ตลอดว่าตัวเองมีตัวเองดีตัวเองเด็ดแท้จริงแล้วไม่มีหาเลยเลยนะ
จริงๆตั้งแต่ดูคลิปไอ้จ่าบอยมานี่นะบอกตรงเลย จับสังเกตเขาอย่างหนึ่งเขาอ่ะพยายามอยากชนะไทยมากเลยนะเขาคงจะการที่เขาขิงไทยได้นี่เขาคงจะเป็นอะไรที่เขาภูมิใจ มันเป็นการเชิดหน้าชูตาเขาเลย เพราะว่าในความจริงเขาไม่มีทางเลยที่จะชนะไทยได้ ทีนี้มันมีอะไรล่ะที่ชนะไทยได้บ้าง ก็ราคาคุยน้ำลายไง
อืม
น้ำลายคือสิ่งที่เขานี่ค่อนข้างที่จะเก่งในการโกหกในการบิดเบือน
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วอาจารย์บอยมันเลยใช้ตรงเนี้ยที่มันมีอ่ะ
เขาก็รู้อยู่แล้วว่าราคามัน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 แพงกว่ากันไม่ใช่ว่าคนรวยเขาก็รู้อยู่แล้วแต่พูดเพื่อจะเอาชนะ
ใช่
มันรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว
ใช่มันแน่นอนอยู่แล้ว
เออรู้อยู่แก่ใจอยู่แล้ว
แล้วบ้านคุณจะไปซื้อถูกกว่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว เพราะประเทศไทยเขาผลิต
แน่นอนอยู่แล้วมันค่าขนส่งไงค่าขนส่งค่าภาษีนำเข้าไง
เขาผลิตเขาจำหน่าย ใช่
ก็เหมือนประเทศลาวนี่แหละอ้าวประเทศลาวซื้อรถมือสองเนี่ยเจ็ดแปดแสน
เจ็ดแปดแสน
เอออยู่ประเทศไทยสามแสนสองแสน
สามแสนสองแสนสามแสนสี่แสนสี่แสนยังรู้เลยนะ
เออ ยังรู้เลยแหละ
เออเพราะอะไรเพราะประเทศไทยเขา
เออคือมันต่างกันตรงนี้แหละ
เขาผลิตได้ เขาผลิตได้เขา
เออ นำเข้านำเข้ารัฐบาลคุณก็เก็บภาษีนำเข้าอีก
คือ ใช่
เก็บภาษีคือ คือ อ่า เหมือนประเทศเราเนาะรัฐบาลประกาศเลยภาษีรถนำเข้าในร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ คุณซื้อห้าแสนก็ภาษีห้าแสนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
ก็เป็นล้านหนึ่ง
โอ้โห
ก็อย่างเงี้ยนะทุกคนก็พูดถึงว่าเพราะอะไร เพราะอะไรประประเทศไทยเขาถึงซื้อในราคาที่ถูกได้หนึ่งเลยนะ คนไทยฉลาดและหนึ่งฉลาดเพราะอะไร ตลาดเขาใหญ่ ตลาดไทยใหญ่ด้วย ญี่ปุ่นเขาก็เลยมาลงทุน
แน่นอน
คือการที่เขาลงทุนนี่ไม่ใช่ว่าแค่คุณมีตลาดใหญ่แล้วลงทุนไม่ใช่นะ การที่เขาจะเอาฐานผลิตมาลงที่ประเทศไทยเนี่ย นั่นหมายถึงความรู้องค์ความรู้ของประชากรของประชาชนเขานี่มันสูง
แน่นอนอยู่แล้ว แน่นอน แน่นอน
เขาถึงจะเอามาลงตรงนี้ได้ นี่คือความฉลาดและหนึ่งเพราะฉะนั้นพอเขาเอาฐานผลิตมาลงที่ไทยปุ๊บประชาชนเขาได้บริโภคสินค้าที่ราคาถูกกว่าไหมถูกกว่าคุณภาพกว่า
แน่นอน
แต่พอเป็นลาวเป็นอ่ากัมพูชาเนี่ยหนึ่งประชาชนไม่มีความรู้
ประชาชนไม่มีความรู้ ค่าแรงถูกก็จริง แต่ประชาชนไม่มีความรู้
ไม่มีความรู้
สองถนนการขนส่งมันยากลำบาก
แล้วก็ด้วยตลาดอีกเล็กอีก
ตลาดเล็กอีก
ตลาดเล็กอีกเพราะฉะนั้นมันโอกาสที่จะได้ไปลงตรงนั้นนี่ไม่มีอยู่แล้ว แต่ประเทศไทยเนี่ยมันครบองค์ประกอบในเรื่องของความสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้พูดได้คำเดียวเลย ไอ้รถที่จ่าบอยมันอวด แล้วมันซื้อในราคาที่ล้านแปดแสนเนี่ยก็คือประชาชนโง่ อันนี้ไม่ได้ว่าใครนะ องค์รวมเป็นเช่นนั้น ความโง่การศึกษามันต่ำเพราะฉะนั้นคุณก็ได้ซื้อในราคาเนี้ยสุดท้ายก็คือไทยเขาฉลาดเนาะคนเขาฉลาดเขาศึกษาเขาร่ำเรียนมา เขาก็มีฐานผลิตที่ประเทศเขา ทีนี้ราคา มันก็ต้องจับต้องได้อยู่แล้วของเขา
แน่นอนอยู่แล้ว
นะ
คือถ้าถ้าหากว่า พูดเรื่องว่าเออซื้อรถแพงแล้วว่ามีคนมีเงินไม่ใช่มันคือมันต้องได้ซื้อแบบนั้นใช่ไหม
มันต้องซื้อแบบนั้น
เออถ้าคุณจะซื้อถูกไม่ได้ เพราะว่าคุณโง่ไงเหมือนบอกเลยผู้นำอ่ะคนที่ไอ้นำพาคุณอ่ะนะแต่คุณ
ใช่
บีบให้บีบให้คุณซื้อประมาณนั้นไงบีบให้คุณซื้อ
แน่นอน
ถ้าหากว่าซื้อถูกกับซื้อแพงใครเราจะซื้อแพงก็ซื้อถูก
อ่า ใช่
นะ
ถ้าคุณซื้อถูกซื้อแพงคุณยังไม่ซื้อแพงก็คุณก็ซุปเปอร์โง่อะ
ซุปเปอร์โง่อีกนะ
อันนี้ก็ถือว่าคือคุณอย่าไปอวดว่าเฮ้ยประชาชนบ้าน แล้วบ้านตัวเองรวยกว่า คนรวยกว่า ถ้ารวยกว่าจริง ถ้ารวยกว่าจริงนะ ฐานการผลิตมันต้องอยู่ที่บ้านคุณเนาะถ้าคุณรวยจริง ๆ นะใครก็อยากลงทุนอย่างสิงคโปร์เห็นไหม
แน่นอนอยู่แล้ว
เขาก็อยากลงทุนซึ่งประชากรเขาก็เยอะนะแต่เขาทำไมเขาไปลงทุน ก็ด้วยความรวยความฉลาดจริง อันนั้นอ่ะ ด้วยความที่หนึ่งผู้นำเราไม่ฉลาดนะหรือใช้คำว่าโง่ก็ได้ แล้วประชากรอ่ะ ประชาชนมันจะฉลาดได้ไหมพ่อพ่อโง่แล้วอ่ะนะ
ลูกก็โง่
ลูกก็โง่ พ่อแนะนำให้พวกไปพ่อไปขอทานหมดเลย หัวรถไฟหัวรถจักรนู่นนั่นนี่ ญี่ปุ่นไทยขอทานหมดแล้ว ลูกจะไม่ขอทานด้วยเป็นไปได้ไหมเพื่อน
ไม่ได้ ลูกต้องขอทานด้วยเพราะว่าพ่อมันพ่อมันคิดอะไรไม่ออกมันก็บอกลูกมันแค่นั้นอ่ะ
เห็นไหม มันก็ต้องขอทานด้วย เนี่ย
เออบอกลูกแค่นั้น
มันก็ต้องมันก็ต้องตามกันอย่างนั้น
ตามกันอย่างนั้น
ในขณะที่ประเทศไทยโอ้โหดูรถบ้านเขาดิอยากจะแพนกล้องให้ดูจังเลย
อืม
จอดไว้ทุกที่มีแต่รถ
เยอะเยอะแยะมากมายทุกคนดูดิทุกคน
โอ้โห มีกี่ยี่ห้อทุกอย่างของแบรนด์ญี่ปุ่นนี่บอกเลยเต็มประเทศไทย
อืม
นะเพราะคนญี่ปุ่นเขาไว้วางใจในตลาดไทยอยู่แล้ว
ลงทุนทั้งนั้น
ทั้งตลาดใหญ่ทั้งอ่าคนจับจ่ายใช้สอยเขาก็เข้าถึงหมดเลยนะความรู้ประชาชนมีความรู้เขาก็เอาฐานผลิตมาตั้งตรงนี้ ญี่ปุ่นก็ได้ไหมญี่ปุ่นก็ได้ไทยได้ไหมไทยก็ได้ win-win เลยอ่ะ
คือมันมันมันเป็นอีกอย่างหนึ่งเนาะที่ที่เราดูแล้วว่าเออเนี่ยประเทศไทยเนี่ยเขาทำได้จริง
ใช่
ซึ่งไม่ได้โม้ไม่ได้คุยเนาะ
โอ้ไม่เขาเงียบ
ถ้าถ้าเหมือนไอ้เขมรหรือว่าจ่าบอยเนี่ยเขาจะออกมาคุยทุกคลิปนะ
ก็อยากชนะไงบอกอยากชนะมันชนะด้วยวิธีอื่นไม่ได้แล้ว นอกจากน้ำลาย
นอกจากน้ำลายนะ
ใช่ครับ
ถ้าหากจะบอกว่าเอออยากชนะด้วยด้วยการที่เป็นเศรษฐกิจเนี่ยแซงไทย GDP แซงไทยเนี่ยไม่มีแล้วนะ
มันโคตรขำ
แซงไม่ได้หรอกแซงไม่ได้แซงไม่ได้ก็พูดไปอย่างนั้นแหละพูดคำปากคำพูดน่ะได้อยู่คำพูดได้อยู่
ใช่
GDP อ่าโตเจ็ดจุดหกห้าอะไรเยอะแยะมากมายเนาะแต่ว่าตัวจริงแล้วมันไปไม่ไหนไม่ได้ มันไปไม่รอด คุณจะเอา GDP อะไรคุณไม่ได้ส่งออกอะไร เอา
คือ GDP อะสมมติต่อต่อให้โตนะเพื่อนเอาเงี้ยด้วยด้วยจำนวนประชากรด้วยอ่าขนาดเศรษฐกิจ GDP คุณจะโตสิบยี่สิบต่อให้ไทยโตแค่สองเปอร์เซ็นก็มากกว่า GDP ของเขมรมันรู้มันเป็นล้านล้านนะเป็นล้านล้านบาทนะ
อืม
มันไม่ใช่ว่าโตแค่นั้นแล้วเขามากกว่าแค่หลักพันล้านบาทไม่ใช่นะเขาโตแค่สองเปอร์เซ็นต์แต่เขาโตกว่าไอเขาได้เยอะกว่า GDP ของเขมรเป็นล้านล้านบาทอะปีหนึ่งไทยนี่สี่ล้านล้านบาทห้าล้านล้านบาทนะเขาของเขาอะรายได้เขานะภายในประเทศ
อืม
แต่เขมรถึงไหมแสนล้าน เอาเอามันแตกต่างกันขนาดนั้น
คือเป็นเป็นเพียงแค่น้ำลายนะ
เนี่ยคือก่อน ใช่น้ำลาย
สนะสนะก็คือ ถ้าภาพรวมนะก็เป็นเป็นแค่น้ำลาย เป็นแค่คำพูด คือได้ได้แค่ขิงไทยดุด่าว่าไทยแบบนั้นไปเลยนะแต่พอตัวจริงคือชาวโลกเขาเห็นแล้วนะ
ใช่ ครับ โอ้ แน่นอน
อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC แล้วก็พี่ๆทุกคนนะครับ ที่เข้ามาติดตามและรับชมเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวยอดกับบ่าวแจ๊บบ่าวต้นนะพี่น้องสิขอลาพี่และน้องไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ